อ่า ก็โอเคถ้าเรา คิดว่ามันดีก็ดีแต่ว่าสิ่งที่คาใจคืออะไรอ่ะ คือเอางี้นะ พี่ อยู่ตรงนี้นะ ทำยังไงก็ได้ มีหน้าที่ของพี่คือทำให้เนีย สบายใจเพราะฉะนั้น มีอะไรพูดมาเลย คิดว่าอะไรที่มันคาใจแล้วรู้สึกว่ามันแบบยังไงดีวะพี่ผม ยังไงดีเงี้ยถามได้เลย เพราะว่า พี่ไม่สนด้วยว่าใครจะ ว่าสิ่งที่ทำมันจะทำให้ใครเจ็บเพราะว่าน้องชายพี่อยู่นี่ไว้
เรื่องนี้ผมคุยกับพี่โจนที่จริงวันนั้นมันต้องมีพี่ด้วยอีกคนหนึ่ง พี่โจนทำให้ผมตาสว่าง
อืม ทำไม
พี่โจนพูดขึ้นมาว่าไอ้คำว่าเขาต้องรักเราเนี่ย แล้วทำไมไม่ เปลี่ยนไปว่า เราต้องรักเขาล่ะ แล้วเรารักเขาไม่ได้เหรอ
อืม
ผมก็มานั่งหวนคิด มัน เป็นอะไรก็ไม่รู้กับความรักของผมเนี่ย ไม่ว่าผมจะรักใครก็ตามนะ มันจะมีอะไรแบบนี้มาโดยตลอด ไม่เคย ประสบความสำเร็จเรื่องความรักเลย
เฮ้ย อย่าไปคิดอย่างนั้นอย่าไปมองอดีต
ผมไม่ได้มองอดีตพี่
เดี๋ยวมันก็ อืม
ผมมอง ว่า แม่ง เกิดอะไรขึ้นกับผม ผมคง ไม่น่ามีแล้วความรัก ผมว่าผม
ไม่แล้วครั้งนี้อ่ะ
อยู่กับพี่กับน้อง
แล้วความรักครั้งนี้อ่ะ
ก็นี่ไงก็ผมถึงบอกพี่นี่ไง
ไม่นี่ก็ถึงถามไงว่าเอาแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราทำอย่างนี้แล้วอ่ะ เขา happy ไหมแล้วสถานะเขาเป็นยังไงไง
ผมกับเขาผมกับบาก็ เหมือนเดิมทุกอย่างแต่เราแค่ เฉยๆอ่ะ เหมือนพยายาม save ต่างคนต่าง save ความรู้สึก ไม่เคยได้มาคุยกัน จากวันนั้นจนถึงตอนเนี้ย เราไม่เคยได้มานั่งคุยกัน ไม่เคยได้ไปไหนมาไหนด้วยกัน
อืม อืม
อืม
สักทีไหมล่ะแต่ว่าพี่ก็เห็น บะบ่อยจ้ะ
อืม
แต่ไม่ค่อยได้เคลียร์ใจกันถูกไหม
อืม
ก็อย่างที่บอกแหละพี่บอกแล้วว่าผู้หญิงเขาก็แบบ มันก็คงเลือกไม่ได้หรอกทุกคนก็ต้องการความแบบชัดเจนนั่นแหละ แต่ก็พวกเราอะผู้ชายมันก็เหมือนกันเนี่ยเอ้ย พี่ก็เหมือนเองอะ มันก็แบบ เราก็มีภารกิจเนี่ยเราก็มีสิ่งที่ต้องทำเพื่อ หลายๆอย่างถูกไหม
ใช่ไหม
เออเรา ก็แบบ บางทีเราก็ลืมไปอ่ะเราก็ลืมไปว่าแบบเออ มันมีคนที่รักเราอยู่หรือว่ามันมี ใครก็ตามที่เขาอาจจะเห็นเราเป็น priority แรกไงแต่เราอาจจะไม่ได้เห็นเขาเป็นแบบเป็นสิ่งแรก
แล้วพี่อะ รู้สึกดีขนมปังนะพูดไปเลยนะ
ซึ่งมัน ไม่มีอะไรวะตอนนี้ไม่มีอะไรนะพี่น้องจริงๆอันนี้พูดแบบ อันนี้แบบเปิดอกเลยนะเปิดเสื้อเลยนะเปิดเสื้อเคียวสวยเลยนะ ไม่มีอะไรทุกอย่างเป็นพี่น้องเหมือนเดิมคือ ทุกคนก็พยายามจะสร้างกระแสแหละเพราะว่ามันแบบ ตั้งแต่เรื่องพี่โชว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็แบบ คือความรู้สึกดีๆคนเรามันก็มีให้กันได้เว้ยไม่จำเป็นต้องเป็นในฐานะคนรักก็ได้เนอะ แต่ถามว่ามันจะมีโอกาสเป็นในอนาคตไหมมันก็มีทุกคนแหละ
อืม
คือในยุคสมัยเนี้ยมัน คนเราถ้ามันได้อยู่ด้วยกันได้เห็นกันบ่อยๆได้แบบมีการช่วยเหลือกันเรื่อยๆมันก็เปลี่ยนสถานะได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่า ผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เหมือนกันไง นั่นแหละคือประเด็นที่ แม่งบางทีก็ยากว่ะ คือเราจะรักเขาให้รักเขาเท่าเขารักเรานี่แม่งบางทีมันก็ ยาก
สำหรับผมตอนนี้ ผมก็รู้สึก ปล่อยให้มันไปตามกาลเวลา ถ้าเกิดมันจะใช่มันก็ใช่อะพี่
อืม
อย่างงี้ดีกว่าเราไม่อยากไป
ถูก ก็ถูก
เราไม่อยากไป เขาเรียกว่าอะไรอะ
ไม่
หวาดล้อม
แต่ของเนี่ยมันจะมีความ
ทวง
นิดนึงไงตรงที่ว่าเนี่ยก็รู้สึกดีไหมอันนี้แบบพูดแบบเปิดเสื้อเหมือนกันนะเอาแบบเปิดเสื้อนะเปิดเสื้อนะเปิดเสื้อเคียวสวยออกมานะ
อืม
ก็คือรู้สึกดีกับวัดจ้าถูกไหมตรงเนี้ย รู้สึก
ใช่
รู้สึกว่าเขาคือคนที่หนึ่งของเราถูกไหม
เขาที่หนึ่งอยู่แล้ว
คือบุรุษเอ้ยคือสตรี number one ถูกไหม
ใช่
ทีเนี้ยมันอันเนี้ยมันอาจจะ แตกต่างนิดนึงเนี่ยเพราะว่าถ้าในเมื่ออย่างของพี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่มีหมายถึงว่าไม่มีใครที่แบบ เป็นอันดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าของเนียเนี่ยคือชัดเจนละชัดเจนในความรู้สึกตัวเองละอันนี้ผ่าน step แรกไปละ step ถัดไปคือ คือเราจะแบ่งยังไงให้สิ่งที่เราคิดว่ามันก็สำคัญไปด้วยอ่ะนึกออกปะสำคัญเขาก็สำคัญนะ แต่อีกเรื่องนึงมันก็สำคัญไปด้วยอย่างเงี้ยให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ ไม่น้อยใจแต่การที่เราเห็นอีกสิ่งหนึ่งสำคัญกว่าเขาอะ อันเนี้ยต้องคิดว่ะต้องคิดเพราะว่าแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน คือบางคนอาจจะไม่ได้ต้องการเวลาก็ได้นะ ยกตัวอย่างคนอาจจะต้องการแค่แบบว่า ต้องการแค่ให้เขามาอยู่ในสิ่งนั้นด้วยอย่างเงี้ย หรือว่าบางคนเขาอาจจะแค่ อยาก มีโมเมนต์หวานๆนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ซึ่งอันเนี้ยพี่ว่า ถ้าถามพี่นะควรจะถามไปเลยตรงๆเพราะว่าเราคิดไม่ออกเว้ย คือเขาเป็นเอเลี่ยนอ่ะเคยได้ยินปะผู้หญิงเป็นเอเลี่ยนเคยได้ยินปะ คือคุยคนละภาษากับเรา เนี่ยอย่างที่เคยบอกกันน่ะมีความสุขตรงไหนก็ทำตรงนั้นแต่ว่าเนี่ยนะตอนเนี้ยมันเริ่ม จะไม่มีความสุขแล้วไงเพราะว่าเริ่มมาคิดว่ามันทำให้แบบ คนที่เรารักเสียใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยถูกไหมล่ะ มันก็ต้องแบบไอ้ความค้างคาเนี่ยมันก็ต้องเคลียร์มันจะได้เราจะได้มีความสุขกับการใช้ชีวิตเหมือนเดิม แค่นั้นแหละจะเคลียร์ไปในเวไหนก็ ต้องดูละบอกไม่ได้แนะนำไม่ได้ละ พอละเรื่องเครียดมีเรื่องอื่นไหมมีสตรี number two ไหม ได้ข่าวแว่วๆมานะพี่ได้ข่าวแว่วๆมา
ตี number two
วันนี้ ได้ข่าวแว่วๆมาในเรื่องสตรีในรถคนนั้นน่ะหืมได้ข่าวแว่วๆมานะ
ใครอ่ะสตรีในรถคนนั้น
ก็ใครแล้วมพดน่ะ
ม
น่ะ
พด
พูดถึงก็มาในทวิตเตอร์เลยนะ
<laughs>
โอ้อย่างกับรู้อย่างกับเขียนสคริปต์
ผมมองเขาแค่น้องครับพี่
มันมี
นะตอนนี้
นี่มันมีคนเห็นเราไปนัวเนียกันอยู่ที่ริมหาดนะ
ผมไม่เคยไปริมหาดนะ
ต้องระมัดระวังให้ดีนะพวกนี้มันแบบข่าวมาถึงหูพี่ได้นี่แสดงว่ามันต้องมีมูลบ้างนะ ต้องมีมูลนะเรื่องแบบนี้เราต้องชัดเจนนะ
ว่าไงคะหมูแพนด้า
ครับ
นั่นไง นั่น
อะไรนะ
ได้ยินหนูไหม
ไงกูว่า
ได้ยินครับ
ได้ยินไหม
แล้ว
อยู่นะเดี๋ยวหนูเอาข้าวไปให้เมื่อกี้หนูลืมน่ะ
กูว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำ
หนูจะบินแล้วเหรอคะ
นะคะ
ยังโอเคงั้นเดี๋ยวพี่ตอนนี้พี่คุยธุระกับพี่ชายของพี่อยู่นะ
โอเคงั้นหนูรอบังนะก็ได้
ครับ
โอเคค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อะไรวะเนี่ย
เป็นไง
ฮัลโหล
เป็นไง
เชี่ยใครเขียนบทว่าวะไอ้
เป็นไง เป็นไง
timing สัตว์
เอ้ยมันมีคนเขียนบทไง
พอพี่พูดชื่อพี่ฟังผมนะ พอพี่พูดชื่อมพดโพสทวิต
เออ
พอบอกหมูแพนด้าโทรเข้ามือถือผมเย็ดดอ เชี่ยอะไรวันนี้พี่หาดเหรอฮัลโหล
ฮัลโหลมันเป็นอย่างนี้
อะไรวันนี้
เมืองเนี้ยมันบอกแล้วมันไม่ธรรมดาหรอกเคเท้าเนี่ยเอ้ย
เชี่ย
เรื่องพวกเนี้ยมันแบบ เรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญอะ
เรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญเหรอ
เออ
เรื่องบังเอิญที่ไม่บังเอิญ
เป็นอย่างนี้ทุกครั้งแหละเอาจริง
เชี่ย
เป็นเรื่องถามบอสป่ะทำยังไงให้มัน
เชี่ย
manage ได้หลายๆคนน่ะ
พอแล้วเรื่องนี้ผมมองว่าผมพอก่อนดีกว่า ผมรู้สึกว่าผม
นี่
ณตอนเนี้ย
ดึงไปด้วย ดึงซีนไปพูดไกลๆด้วย
<laughs> ณตอนเนี้ยพี่เข้าใจผมไหมว่าตอนนี้ผม
อืม อืม
โอเคกับการเป็นอยู่แบบนี้ ถ้ามันจะมามันก็มาเองแหละ
ฮะ
แค่นั้นเอง
ใช่เราเหมือนกันเนี่ยทำไมพี่จะไม่เข้าใจหัวอกเองวะแต่ว่าสุดท้ายต้องเข้าใจนะว่าเวเนี้ยบางทีมันก็อาจจะไม่เหลือใครเลย นี่เป็นไงตรงไปตรงมาไหม
เหลือใครอะพี่ เพราะว่าคนที่ผม
ก็สุดท้ายก็เหลือแต่พวกเราไง
ต้องการที่สุด เขาก็อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอด
พูดถึงใครวะ
อ่ะ
เริ่มสับสนละพูดถึงใครวะ มึงไม่มาหนังวายนะไม่มาหนังวายนะ
ไม่ก็พูดถึงว่าคนที่ผมต้องการที่สุดตอนนี้เขาก็อยู่เคียงข้างผมหมดแล้วไง หืม
ก็โอเคก็โอเค
เขาก็ไม่ได้ไปไหน เขาก็ยังอยู่
ก็ถูก ก็ถูกก็ถูกก็ถูก
แค่นั้นเอง
อืม ถ้าเมื่อกี้มึงพูดแล้วมึงเดินมากอดพี่เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งเลยนะอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ
เอาล่ะ
เออ รักแห่งสยามเลยนะทันทีเลยนะ
มันก็แบบ มันก็ จริงๆมันแปลกๆตั้งแต่พี่ใส่รองเท้าอะไรแบบนี้ จริง มันเป็นอะไรที่แบบว่าพี่คือไงวะเอ๊ะ ตอนแรกใส่รองเท้าแตะใส่ขาสั้นชายหาดมันก็โอเคนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่พอใส่รองเท้านี่แล้วมันแบบไอ้เหี้ยเริ่มชัดเจนอะ เหี้ยคือไงวะพี่ทำงานหนักเกินไปเว้ย พี่ต้องการอารมณ์แบบมุ้งมิ้งใช่ไหมพูด
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่มันเทศกาลน่ะเนี่ยอย่าไปคิดมากดิเราคิดมาก
หืม ก็ใช่ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยเทศกาลน่ะมันก็ใช่ แต่มันก็จำเป็นปะวะที่ต้องใส่รองเท้ากวางอะไรปุ๊บปี้ปุ๊บปี้อะไรแบบนี้ด้วยคือไง ไอ้หมวกนี่กูก็พอทนได้นะเว้ยแต่รองเท้านี่คือไม่โอเคว่ะ
เอ้า
แค่นั้นเลยเว้ยพี่ <chuckles> ผมพูดแค่นี้เลย พี่อ่ะไอหมวกซานตาคลอสนี่มันก็ใส่ได้ปกติไม่เป็นไรนั่นก็แค่หมวกอะเทศกาลแต่กูไม่เข้าใจตรงรองเท้าเนี่ย
อืม อืม
<chuckles> แล้วเสือกสีชมพูด้วย กูไม่เข้าใจ
ทำไมอะ ไม่เป็นปกติป่าวะ
กูมัน เออโอเคพี่ชอบก็โอเค แต่แค่บอกไว้เฉย <chuckles> สักพักเดินตามเจมินิฮาร์ดกูฮานะ
เออ
<laughs> ไม่เอานะ
โอ้ มินิหาดเหรอ่ะ
ใช่
เป็นมินิหาดเหรอ่ะ
เออ mini heart ไม่ใช่ mini heart อะ mini heart
โอ้ยตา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 ย
เออ คือ
ไม่หรอกไม่
อืม
เอาว่ากันนั่นเนี้ยมีอะไรอีกไหม แล้วเรื่องพี่โจน่ะว่าไงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยพี่โจน
คือพี่โจนแกส่งข้อความมาหาผมวันนั้น ก็คือพี่โจนส่งเข้ามาข้อความบอกว่า พี่โจนแกไปทำงาน
ราชทัณฑ์
ต่างประเทศกรมราชทัณฑ์ ไปคุกนู้นคุกนี้ไปเรื่อย
ว่าไงต่อ
แล้ววันนั้นแกก็ส่งข้อความบอกผมบอกว่า เดี๋ยวพอเครื่องบินลงแล้วอ่ะรบกวนมารับพี่หน่อยนะ ผมก็ไปรับแก
อือฮึ
แกมาวันเดียวเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลย ว่าไปแล้วก็คิดถึงพี่เขา
เกิดอะไร เกิดอะไรขึ้นหมายถึงว่ามันลงมาแล้วไงต่อ
ก็เนี่ยก็เหมือนพี่นี่แหละก็รับทุกอย่างรับรู้ทุกอย่างมาแบบมาเป็นแบบเอกสารเหมือน เส้นเอกสารกองทั้งภูเขาอ่ะ แค่นั้นน่ะ แล้วแกก็ส่งรูปมาให้ผมดูที่สนามบิน
อ๋อแต่คือแก อืม
แกส่งมาบอกว่าเครื่องออกแล้วนะเจอกันนะ แกก็ไปทำงานต่อไม่รู้ว่าแกกลับมาอีกทีวันไหน
อ่ะโอเคเนี้ยว่ากันพี่จะต้องไปเข้านอนแล้วป่ะ
โอเค
เจอกัน
ครับพี่เจอกันนะ
รัก
กอดทีปะล่ะ
สวัสดี
ฮะ กอดไงก่อนวะ ไม่ต้องกอดนี่ต้องกอดแบบนี้กอดแบบแชร์อีโมด เดินมานี่เลยเดินมานี่เลยเดินมาใกล้ๆเนี่ยมันเดินมาตรงหน้าเนี่ย พาขึ้น มันฮักไหนวะ นี่ฮักตรงนี้อ่ะ ก่อน โอเคพี่ชาย
เจอกัน
เจอกันครับผม
พักผ่อนบ้างนะเสียงดูเพลียๆเหมือนกันเราอะ
ใช่เหรอก็ปกติ
โอเคไม่ทุกทีมันจะ energy เยอะไง เริ่มฟังออกแล้วเมื่อไหร่เริ่มเหนื่อยอะ
เอา รู้เยอะรู้เยอะเหรอ
เออ รู้ดี
<laughs> เจอกันพี่อาร์ต
เจอกันเจอกันเนี่ย
ลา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  ผมเด็กบึงนาครับ อยู่ KK Town บางทีก็ทำแต่เรื่องดีๆ แต่บางทีก็ไม่ค่อยจะมีผมเด็กบึงนา